พอดีแล้วก็ เอาอย่างนี้เลยไหม ว่ามึงเป็นคนไทยอ่ะ มึงโชว์บัตรให้กูหน่อยดิ โชว์บัตรให้กูดูหน่อยดิ ว่าถ้ามึงเป็นคนไทยจริง กูยอมรับเลย
เนี่ย มึงดูเขมร เขมรมึงดู เนี่ยมึงดู บัตรประจำตัวประชาชน นี่มึงดูเขมร มึงดู กูคนไทย กูไม่ได้เป็นคนลาว ถึงแม้กูจะเป็นคนลาว เอา กูเป็นก็ได้ กูเป็นคนลาวก็ได้ ถ้ามึงอยากให้กูเป็น แต่จะให้กูเป็นเขมร กูไม่เป็นหรอก มึงอย่างโง่ มึงจะให้กูเป็นคนลาวให้ได้เลยใช่ไหม
เอ้ย บัตรโชว์บัตรประชาชนปลอมเนี่ย เอ้ย ไม่ต้องโชว์บัตรประชาชนปลอมหรอก ไอ้เหี้ย บัตรประชาชนนี้ก็มีเกือบ 20 30 อะ ตอนสมัยกูเป็นเด็กตำรวจอะ กูก็มีเหมือนกัน แต่กูแม่งทิ้งไปไหนแล้วอะ มันใช้ไม่ได้อะ มึงโชว์ให้เต็มๆ ดิ เดี๋ยวกูตรวจสอบให้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม โชว์ด้านหลังด้วยนะ ไม่ต้องอะไรนะ ปิด เอามือปิดอย่างงี้งนแม่ ไม่ต้อง เอาแม่งโชว์เต็มๆ เลย กูตรวจสอบให้
พี่น้องครับ มันมีไอ้เขมรนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ที่ทำงานอยู่ประตูน้ำนะครับ ที่นะครับผมเคยกินเหล้ากับผมแล้วก็กับเพื่อนผมนะครับผม กับเพื่อนผมชื่ออาร์ม แล้วพอมันกลับไปบ้านนะครับ มันทำท่านะครับผม ผมไม่รู้ว่าเป็น AI หรือเปล่า แต่ว่ามันแต่งชุดทหารกัมพูชา ทหารเขมรนะครับ แล้วก็มาท้ารบกับประเทศไทย อันนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่มันนะครับผมมาบอกว่าเพื่อนผมอะ ที่มันเป็นคนไทยอะ ที่เพื่อนผมเป็นคนไทยอะ บอกว่าเป็นคนลาว และมาพูดเกี่ยวกับคนลาวนะทุกคน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสองฝั่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางนะครับผม ฝั่งไทยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับผม ก่อนอื่นหมดกะสบายดี หรือว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผม มื้อนี้วันที่ 31 นะครับ ที่ผมได้อัดคลิปนะครับ ผมจะอัดคลิปเกี่ยวกับนะครับผม เขมรนะครับ ผมย้ำนะครับว่าแค่บางคนนะครับ คือเขมรเมื่อก่อนเคยกินเหล้ากินเบียร์กับผม แล้วก็เพื่อนผมนะครับผม ชื่อนะครับผม ผมบอกเลยนะครับ ชื่ออาร์มนะครับ เพื่อนผมอยู่ประตูน้ำ แล้วไอ้เขมรนี่มันเคยอยู่ประตูน้ำนะทุกคน แล้วก็มาเข็น เมื่อก่อนอยู่คาโก้นะครับ อยู่ประตูน้ำ แล้วก็มาทำงานเป็นลูกน้องเขาอยู่ที่ซิตี้ ซิตี้ประตูน้ำนะ ชั้นล่างนะ ชั้นใต้ดินนะทุกคน แล้วมันกลับบ้านไปนะ ผมก็ไม่รู้มันทำ AI หรือยังไงนะ มันใส่ชุดทหารเขมรนะครับ แล้วก็ท้ารบกับประเทศไทยนะครับ บอกพร้อมรบนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน คือยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่มันบอกนะ มันกล่าวหาว่าเพื่อนผมนะ ที่เป็นคนไทยนะ อยู่อุบลนะ อยู่โขงเจียมนะ เพื่อนผมนะครับผม ที่ผมบอกว่าชื่ออาร์ม อยู่อุบล อยู่โขงเจียมนะครับ ฝากติดตามด้วย อันนั้นคืออาร์มคนอุบลนะครับ ก็คือฝากติดตามช่องทางเขาด้วยนะครับทุกคน ในบ้านฟ้านะ มันมากล่าวหาว่าเพื่อนผมอะเป็นคนลาวนะครับ ทั้งๆ ที่นะครับผม เพื่อนผมอะเอาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ให้มันดูนะ มันยังบอกว่าเพื่อนผมเป็นคนลาว บัตรประชาชนเป็นของปลอม ผมจะบอกนะ ไอ้ควาย เขาให้มึงดูขนาดนั้น มึงจะมาเป็นของปลอมเหี้ยอะไร มึงดูบัตรประชาชนเขา ตัวหนังสือครบทุกอย่างปกติหมด มึงจะบอกว่าเป็นปลอมได้ไง มึงไอ้เหี้ย ผมย้ำนะ แค่ไอ้เขมรตัวนี้นะ ที่ผมอยากด่านะ คนอื่นจะคิดยังไงแล้วแต่แม่ง ผมก็ไม่สนนะ ก็เอาแต่ไอ้เขมรคนนี้นะ ผมเห็นมาหลายคลิปแล้ว ผมว่าจะไม่โต้แล้ว แล้วผมจัดให้มันนะ เขาเอาบัตรประชาชนนะทุกคน บัตรประชาชน บัตรประชาชนประเทศไทยโชว์ แต่มันบอกว่าเป็นของปลอม ของปลอมพ่อมึงไอ้เหี้ย ของปลอมเขาจะมากล้าลงแบบนี้ได้ไงไอ้สัตว์ เขาจะกล้าอยู่ประเทศไทยได้ไง แม่ง ของปลอมเขาจะมาโชว์ได้ไง ถ้าของปลอมเขาต้องโดนจับนะไอ้ควาย ไอ้ต้น ไอ้ควาย แม่ง เมื่อก่อนมึงเคยแดกเบียร์กับกูอะไอ้เหี้ย กูนี่คนลาวไอ้สัตว์ กูคนลาวนะ แล้วกูก็ไม่สนแม่งนะ มึงไอ้เหี้ย มึงแม่งแถอย่างเดียวเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงพูดอะ มึงต้องดูด้วยไอ้เหี้ย บัตรประชาชนปลอมพ่อมึง เขาจะมาถ่ายลงในอินเทอร์เน็ตแบบนี้ ถ่ายลงในโซเชียลแบบนี้ ไอ้เหี้ย มึงรู้เปล่า ที่เขาโชว์ก็คืออยากให้มึงรู้ว่าเขาเป็นคนไทยไง แต่กูก็ไม่สนไง ว่าเพื่อนกูเป็นคนไทย กูเป็นคนลาวอะ มึงทำอะไรกูได้ปะ ที่กูออกมาพูดนี่ไม่ได้อะไรนะ กูออกมาพูดก็คือมึงพูดเกี่ยวกับคนลาวไงไอ้เหี้ย ทั้งๆ ที่คนลาวไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเขมรอะ แล้วมึงออกมาพูดอะ ฮะ ออกมาพูดเพื่อมึงจะเอายังไงไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูระดมเลย ระดมเลย ระดมคนลาว ยูทูบเบอร์ลาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุยกับมึงเลยไอ้เหี้ย มึงกล้าขึ้นมาประเทศไทยป่ะ ต่อไป กล้าป่ะ ฮะ เหี้ย แม่ง ไม่ใช่ว่ามึงจะมาใส่ร้ายแม่งประเทศลาว กูอะคนลาวไอ้เหี้ย กูมาทำงานประเทศไทยนาน แต่กูก็ไม่เคยอะไรเลยนะ แต่มึงมาพูดแบบเนี้ย เพื่ออะไรของมึง ฮะ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ ฮะ คิดว่ามึง โอ้โห โคตรโปรเหรอ มึงก็เก่งได้แค่อยู่ประเทศมึงแหละ กูเนี่ยคนลาวนะ กูคนลาว กูอยู่ประเทศไทยนะ มึงอยากทำอะไรมึงก็มาเลยนะ กูก็ไม่กลัวมึงหรอกไอ้เหี้ย แม่งดูหน้าดิ ไอ้เหี้ย แม่ง มึงก็ต้องสมควรแล้วแหละที่มึงจะโดนไอ้ฮุนเซนหลอกมึงนะ ไอ้ควาย เขาอะเอาบัตรประชาชนประจำตัวประเทศไทยโชว์ให้มึงดู มึงบอกว่าเป็นของปลอม ของปลอมพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยนะ ของปลอมเขาจะกล้าเอามาโชว์แบบนี้เหรอ เขาเอามาโชว์ปุ๊บเขาก็ต้องโดนจับนะ ตรวจสอบโดนจับ แล้วมึงบอกว่าเขาเป็นของปลอม กูบอกมึงเลยนะ เพื่อนกูอะชื่ออาร์มนะ เขาอยู่ มึงรู้ป่ะ เขาอยู่อุบลเว้ย โขงเจียมเว้ย ไอ้เหี้ย ติดลาว ไอ้เหี้ย ติดลาวนะ ติดลาว มึงรู้ป่ะ กูอะอยู่เป็นคนลาว กูอยู่ติดชายแดนอุบลเหมือนกัน ไอ้เหี้ย กูอยู่ช่องเม็กนะ อยู่ช่องเม็ก อยู่ชายแดน ใกล้ชายแดนนะเนี่ย ห่างกันแค่ 5 กิโล กูรู้หมดไอ้เหี้ย คนทางนู้นนะเขาจะพูดเหมือนกันเลย พูดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็คุยเหมือนกับประเทศไทย ประเทศไทยก็คุยเหมือนกับประเทศลาว เพราะมันติดชายแดน เหมือนบ้านมึงอะไอ้เหี้ย เหมือนบ้านมึงอะ เขมรไอ้เหี้ย เหมือนบ้านมึงอะ ติดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษแม่งก็คุยเหมือนกัน ภาษาเหมือนกันนะ มึงก็ต้องจำ โอ้โห กูไม่อยากจะพูดเลยนะ มันชื่อต้นนะทุกคน โอ้โห แม่งมีการ โอ้โห แม่งพูด กูบอกมึงนะ อีก 2 ปีข้างหน้านะ มึงไม่มีทางที่มึงจะขึ้นมาได้นะ กูบอกไว้เลยนะ ต้องติดตาม กูไม่ได้เก่งหรอก แต่กู ถ้ามันไม่ถูกต้องนะ กูถึงเอามาพูดนะ จะบอกไว้ให้นะ ถ้าไม่ถูกต้องกูถึงเอามาพูด แต่ถ้ามันถูกต้องกูไม่เอามาพูดหรอกนะ ไอ้ต้น เนี่ยมึงจำหน้ากูไว้เนี่ย กูเนี่ยแม่ง กูชื่อเอ็ม ไอ้เหี้ย อยู่ประตูน้ำ มึงจำกูไว้ด้วยนะ เมื่อก่อนกูอยู่ประตูน้ำ แต่เดี๋ยวนี้กูไม่ได้อยู่ประตูน้ำนะ กูอยู่นครปฐมนะ ถ้ามึงเจ๋งมึงมาเลยนะ ไอ้เหี้ย คิดว่ามึง โอ้โห แม่ง ถ้ามึงพูดอะไม่เกี่ยวกับประเทศลาวอะ กูไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่มึงอะเอามาเกี่ยวประเทศลาวนะ แล้วบอกว่ามีคนลาวกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันบอกว่าเป็นคนไทย มึงปัญญาอ่อนบ้าฮะ ไอ้ต้น ไม่อยากจะพูดอะไรนะ ไอ้เนี่ยมันเคยทำงานอยู่ในคาโก้ ผมจำมันได้ เมื่อก่อนมันก็เคยกินเหล้ากินเบียร์กับผม ทำงานอยู่คาโก้ประตูน้ำอะ อยู่ประตูน้ำอะทุกคน เมื่อก่อนผมอยู่ประตูน้ำ เมื่อก่อนคนในประตูน้ำก็รู้จักผมเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกัน แต่ไอ้เนี่ยที่ผมเอามาพูดก็คือมันเคยรู้จักผมอยู่ประตูน้ำ เมื่อก่อนมันทำงานคาโก้ แล้วก็มันมาทำงานเป็นลูกน้องขายกางเกงนะ อยู่ที่ซิตี้นะ ซิตี้ อยู่ประตูน้ำนั่นแหละ ห้างซิตี้นะ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยทำงานอยู่ในซิตี้เหมือนกัน ทำงานอยู่หลายที่นะ แต่ผมไม่ชอบที่มันนะครับผม เอาลาวเนี่ย คนลาวนี่ไปเกี่ยวไปอะไรเนี่ย ทั้งๆ ที่คนลาวไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรเลยนะ คนลาวไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ แต่มันไปพูด เอาคนลาวมาพูด บอกว่าคนลาวรวมตัวกัน ทั้งๆ ที่เพื่อนผมอะนะ เป็นคนไทยนะ ชื่ออาร์ม เขาแสดงบัตรประชาชนขนาดนั้น มึงยังบอกว่าเขาเป็นบัตรประชาชนปลอม มึง โอ้โห คิดได้ไงวะ มันคิดได้ไงนะ นี่มึงจำหน้ากูไว้เนี่ย ไอ้เนี่ย มึงดูหน้ากู ไอ้เหี้ยนะ กูไม่ได้เก่งหรอก แต่กูไม่ชอบให้คนจะมา นะ มาเปรียบเทียบแบบนี้ กูไม่ชอบเลยนะ มึงอยากดังเหรอ เดี๋ยวกูจัดให้นะ กูอะไม่ใช่คนธรรมดานะ กูก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวกูจัดให้มึงเลยนะ กูเป็นยูทูบเบอร์นะ เป็นติ๊กต็อกเกอร์นะ แล้วก็เป็นครีเอเตอร์เฟซบุ๊กนะ เดี๋ยวกูจัดให้มึงนะ มึงจะมาเอามาเกี่ยวโยงกัน ไม่เกี่ยว ถ้ามึงไม่ได้พูด ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศลาวเลย กูไม่ได้ว่าอะไร แต่มึงเกี่ยวกับประเทศลาวนะ มึงคิดว่ามึงกลับบ้านไปแล้วมึงเป็นทหารแล้วมึงเท่ โอ้ เขาไม่ได้กลัวมึงเลยนะ ไอ้ควาย มึงกลับบ้านไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ จำไว้นะ มึงก็เป็นทหาร ทหาร โอ้โห ให้ไอ้ฮุนเซน ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย กูบอกนะ ทหารบ้านกูไม่ได้มีเจาะหูแบบนี้หรอกเนี่ย เจาะหูกว้างขนาดนี้ ทหารบ้านกูเขาไม่ให้เป็นหรอกนะ แค่ลายนิดหน่อยเขาก็ไม่ให้เป็นนะ ไอ้ต้น มึงจะมาทำ โอ้ ทำท่า แล้วพูดบอกคนลาวบางกลุ่มด้วย เขาไม่ได้เป็นคนลาว เขาเป็นคนไทยนะ เขาอยู่ติดชายแดนนะ กูจะบอกมึงให้ ติดชายแดนโขงเจียมอุบลใกล้กับบ้านกูนี่แหละ ไม่ต้องมาพูดอะไรให้มันเลอะเทอะขนาดนั้นนะ เขามีบัตรประจำตัวขนาดนั้น มึงจะบอกว่าเขาเป็นบัตรประจำตัวปลอมได้ไงฮะ เอาสมองเนี่ย มึงดูนี่ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดนะ กูไม่ได้อยากจะพูดอะไรนะ กูจะบอกให้นะ มึง โอ้โห แม่ง บอกไว้เลยนะ ไอ้เหี้ย คิดว่ามึงเจ๋งเหรอ มึงเจ๋ง มึงกลับไปบ้านทำไมนะ ไปอยู่ประตูน้ำทำไม มึงกลับไปบ้านทำไม ถ้าเจ๋งอะ แล้วมาบอกเอาคนลาว โอ้โห ไปเกี่ยวข้องอะไรของมึงนะ ไอ้ โอ้โห เขมรเอ้ย มึงก็เชื่อไปเลย ฮุนเซนของมึง มึงเชื่อไปเลยนะ แต่มึงอย่ามาเอาประเทศลาวไปเกี่ยวนะ จะบอกให้นะ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็อยากจะพูดกับทุกคนนะครับ เกี่ยวกับไอ้เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนะครับผม มันเคยกินเหล้ากินเบียร์กับผมนะ มันเป็นเขมรนี่แหละ เมื่อก่อนทำงานอยู่ประตูน้ำ เคยกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันนะ แต่มันเอาประเด็นคนประเทศลาวนะครับมาเกี่ยวข้องนะครับ ผมก็เลยไม่ชอบ ผมก็เลยจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ในยูทูบช่องบ่าวเอ็ม คนพลัดถิ่นนี่แหละครับ ใครอยากเข้าไปติดตามเข้าไปเลยนะครับ จะติดตามไม่ติดตามผมก็แล้วแต่ แต่ว่าทุกคนนะครับที่เป็น FC ผมอยู่แล้วเขาจะรู้นะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเอ็ม คนพลัดถิ่นด้วยนะครับผม ในแอปแดงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ